เดี๋ยวดูทีพวกพี่นะน้องๆ <c oughs> ได้แค่นี้เองเหรอโอ้อะไรครับเนี่ยไม่ไหวเลยไกลว่ะไกลว่ะดูทีพวกพี่ละกัน Na burra, ah, o grave faz tudo e a bunda dela bate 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 e o grave faz tom.